ไปโรงเรียนกันดีกว่าจ้ะ สายแล้วเนี่ย ตอนนี้มันก็เจ็ดโมงครึ่งแล้ว ลูกเข้าแถวแปดโมงไม่ใช่เหรอ ใช่ค่ะ เดี๋ยวแม่จะรีบขับแล้วนะ ขัดเข็มขัดด้วยนะลูก แม่อาจจะแบบขับเร็วหน่อยเพราะแม่ก็จะไปทำงานสายแล้ว ค่ะ ใกล้ถึงโรงเรียนแล้วเข้าซอยโรงเรียนแล้วเนี่ย ถึงแล้ว แม่เดี๋ยวลูกไปขึ้นไปเรียนเองเลยนะแม่ เดี๋ยวแม่ต้องรีบไปทำงานแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ไปทำงานแล้วนะจ๊ะ ค่ะ แม่ไปเร็วไวอย่างกับโกหก ในห้องยังมีใครมายัง จะมีใครมาหรือเปล่าเนี่ย วันนี้วันแรกเลย โอ้ โรงเรียนใหม่ มีคนมาหรือยัง <laughs> สนุกจังเลยหนู นั่นดิ เอ๋ อืม วันนี้เราใส่ชุดผิดเหรอ ทำไมเพื่อนๆใส่ชุดยูนิฟอร์มแบบนั้นล่ะ โอ้ยไม่กล้าเลยเนี่ย ไม่กล้าเข้าไปอ่ะ เออ เธอคือใครเหรอ นั่นสิ เธอคือใครอ่ะ นั่นสิ นั่นสิ สวัสดีเราโมเดลนะ เรามาจากโรงเรียนนานาชาตินะ แล้วเธอย้ายมาทำไมอ่ะ เออ นั่นดิ อ๋อ เราย้ายมาเพราะว่าโรงเรียนนั้นมีถึงแค่ป หกอ่ะ อ๋อ นั่นแหละ แล้วทำไมเธอถึงมาเรียนที่นี่ล่ะ อ๋อ ฉันเหรอ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านดีอ่ะ แบบไม่ต้องไปไกลมาก อ๋อ ฉันมีทักษะด้านการวาดรูปและคณิต ถ้างั้นเธอนั่งตรงนั้นเลย ใกล้ๆลี แล้วคนไหนคือลีอ่ะ ก็ฉันนี่แหละ ก็ผมน้ำเงินน่ะ น้ำเงิน อ๋อ เรานั่งหลังเหรอ ใช่ เราแบบไม่อยากนั่งหลังเลย สายตาฉันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ๋อ งั้นเธอก็นั่งหน้าฉันละกัน โอเค หุงข้าวใช่ไหมเลย วันนี้แม่เตรียมข้าวอะไรมาให้เนี่ย เหมือนจะเป็นซูชินะ โอ้ย เบื่อละ กินอย่างเงี้ยทุกวัน เบื่อที่สุดเลย เฮ้ย น้ำจิ้มก็ธรรมดาธรรมดาเคยกินหมดละ
ฉันหิว
เฮ้ย
ฉันหิว
เธอหิวเหรอ
ใช่
แบ่งให้ชิ้นหนึ่งเอาไหม ไม่อ่ะ อืม อร่อยเหมือนเดิมเลยนะซูชิเนี่ย ยิ่งหน้าไข่หวานนี่ชอบเลย อืม อร่อยชะมัด แม่ฉันบอกว่ากินข้าวเสร็จก็ต้องตามด้วยนมไม่งั้นจะไม่สูง บอกเลยว่านมอร่อยมาก
นมโรงเรียนเหรอ
ไม่ นมโรงเรียนนานาชาติ ต่อไปวิชาญี่ปุ่น ใครสามารถตอบคำถามข้อนี้ และจำสูตรสมการที่เราเคยเรียนที่โรงเรียนเก่า หรือใครที่เคยเรียนโรงเรียนนี้อาจจะรู้ เออ หนูค่ะ หนูรู้ โอเค เธอชื่ออะไรเหรอ อ๋อ หนูชื่อโมเดลค่ะ เด็กหญิง เด็กหญิง Sakura ชื่อ นามสกุล หนูชื่อเด็กหญิง Wawa Sakura ค่ะ โอเค เด็กหญิง Wawa Sakura เขียนข้อนี้มา โอเคค่ะ โอเค สิบบวกสิบเท่ากับยี่สิบค่ะ เก่งมากโมเดล ไปนั่งที่ได้ เด็กๆคนอื่นไม่คิดจะตอบหน่อยเหรอ เออ หญิงลีตอบมา ไม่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 เป็นฉันไม่เป็นฉันไม่เป็นฉัน ทำไมต้องเป็นหนูด้วยล่ะคะ ก็เธอก้มหน้าก้มตาไม่ตั้งใจเรียนที่ครูสอนเนี่ย ครูอีกคาบมาละ คุณครูไปแล้วนะ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณครู สมชายทำไมคุณไม่ลบกระดาน เฮ้ย เนี่ยฉันไม่เขียนทับ ฉันอุตส่าห์กระดานให้ ครั้งนี้ฉันไม่ลบให้แล้วนะ นี่ฉันเขียนทับไปเลย เด็กๆคิดว่าคุณครูสมชายนิสัยดีไหมคะ ไม่ลบกระดาน และให้ครูคาบอื่นลบให้ตลอด นิสัยไม่ดีเลยค่ะ ใช่ค่ะนิสัยไม่ดีเลย ใช่ไหมคะ สามารถแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ไหม อ้ออะไรไม่มีสักคนเลยเหรอ อ๋อหนูรู้ค่ะ ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ หนูสามารถแปลเป็นญี่ปุ่นได้ค่ะ โอเค ต่อไปอันนี้ล่ะ Translate into Japanese เอ่อ translate into บลาบลา อ่า ให้นักเรียนเปิด โอ้ยไม่ทัน ค่ะค่ะค่ะ หนูกำลังเขียนอยู่ อืม ชึบชึบ เขียนเขียนเขียน ชึบ เดี๋ยวเลือกดินสอหน่อยละกัน ซึบซึบซึบอืม เขียนเลย เขียนเขียนเขียน เขียนให้มันเสร็จนะ แล้วเราจะได้ไปเล่น ไหนเนี่ย โมเดลนะ ช่างกล้า เป็นเด็กใหม่ด้วย และแถมยังทำตัวน่าอิจฉาอีก เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวได้รู้กัน คุณครูค่ะ ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ จ้า ไม่ต้องเอากระเป๋าออกไปหรอก อืม เออ สวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีจ้ะ เด็กใหม่แล้วจ้ะ ใช่ค่ะ เข้าห้องน้ำดีกว่า เข้าห้องน้ำตรงนี้ดีกว่า ชึบชึบคุณครูอีกคาบหนึ่งไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว คราวนี้แหละ เสร็จโจร เฮ้ยลี่เธอจะทำอะไร ชึบกระเป๋าแบรนด์เนมใช่ไหม ได้ ขโมยเลยดีกว่า ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เสร็จสักที คุณครูอีกคาบหนึ่งจะเข้าสอนหรือยังนั้นเนี่ย น่าจะเข้าแล้วแหละ เดี๋ยวซื้อกินน้ำสักแก้วหนึ่งดีกว่า เอ้ยยังไม่หิวอ่ะ ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ โอเค อืม คาบนี้ ต้องใช้อะไรนะ เดี๋ยวหยิบกล่องดินสอหน่อยดีกว่า เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กล่องดินสอหายเหรอ ฉันจำได้นะว่าฉันอยู่ใต้เก๋อะใต้เก๋ว่างเปล่าเลยอะ กระเป๋าเหรอ ฉันจำได้ว่าฉันไม่ได้ใส่กระเป๋านะ แล้วมันอยู่ไหนล่ะ <laughs> อะไรเหรอ อะไรเหรอลี่ บ้าน่ะ ไม่มีอะไรหรอก โอ๊ย ฉันกำลังเครียดอยู่เลยเนี่ย อย่ามาชวนคุยตอนนี้ได้ไหม เธอนั่นแหละชวนคุย ฉันไม่ได้ทำอะไรเธอสักหน่อย กว่าจะพักสักที และฉันสามารถหาซื้อกล่องดินสอใหม่ดินสอใหม่ จากที่ไหนบ้างเนี่ย ห้องสหกรณ์มีไหมอ่ะ แต่ฉันนั่นเป็นกระเป๋าที่ฉันรักที่สุดเลยนะ ฉันไม่อยากให้มันหายไปเลย แล้วใครเอาไปล่ะเนี่ย ตกหายเหรอ มันอันใหญ่นะ มันจะตกหายแบบมองไม่เห็นไม่ได้ ไปไปห้องประชาสัมพันธ์ดีกว่า โอ๊ย แต่ยังไม่รู้เลยอะเด็กใหม่ เราเป็นเด็กใหม่ เราจะเรารู้แค่อย่างเดียวก็คือห้องพักครูอยู่ตรงเนี้ย นี่ห้องพักครู ถามคุณครูดีกว่า คุณครูคนไหนที่แบบยังไม่เข้าสอนนะ ครูคนนี้เหรอ มีอะไรเหรอจ๊ะ เออห้องประชาสัมพันธ์ไปทางไหนเหรอคะ อ๋อ สุดเลยจ้ะ สุดชั้นนี้เลย อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณครู เดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูชื่ออะไรเหรอคะ ตามสีเสื้อเลยจ้ะ ส้มจีด อ๋อ ค่ะค่ะ คุณครูชอบสีเหลืองสดใสอะจ้ะ เฮ้ยคุณครูโรงเรียนนี้ จะบอกทำไมเมื่อเราไม่อยากรู้ ห้องนี้หรือเปล่านะ ขอแอบส่องหน้าต่างดู ใช่จริงๆด้วยมีไหม ขออนุญาตเข้าห้องนะคะ <gasps> แอร์เย็นมาก อยากอยู่ห้องนี้เป็นล้านล้านปี อ้าวโมเดลมาทำไมที่นี่ กระเป๋าดินสอหนูหายอะค่ะ กระเป๋าหายเหรอ ได้เดี๋ยวคุณครูแจ้งให้ ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง ผู้โดยสารเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ นักเรียนโปรดทราบ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสอง ได้ทำกระเป๋า ดินสอ ดินสอหาย โปรดแจ้งคุณครูที่ห้องประชาสัมพันธ์ ใครพบเจอ มีรูปร่างเป็นสีขาว ลายยูนิคอร์น อยู่ที่ห้องมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ขอให้นักคุณครูทุกคนตรวจนักเรียนทุกคน ตึงตึงตึง เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีใครเจอคุณครู เดี๋ยวตอนเลิกเรียนมาหาคุณครูโอเคไหม โอเคค่ะ เผื่อจะเจอได้ ค่ะ ถ้าแม่ ทำถ้าเราทำหาเรามีสิทธิ์โดนแม่ตีได้เลยนะเนี่ย พ่อกับแม่ซื้อให้ตอนวันเกิดด้วยอ่ะ ไม่อยากไปเรียนชมรมแล้ว อยากกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวฉันฟังใหม่ ขอให้ ตรวจนักเรียนทุกคน ไม่ไม่จริงหญิงลีเธอเอาไปหรือเปล่าเปล่านะฉันไม่ได้เอาไป ฉันเอากระเป๋ายูนิคอร์นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันเอาแบบ ของฉันมานะเป็นเหมือนกันน่ะ เออไม่มีอะไรหรอก ฉันไม่เคยเห็นของเธอเป็นลายยูนิคอร์นนะของเธอเป็นรูปชินามอนไม่ใช่เหรอชินามอนกับคิตตี้แล้วก็คุโรมิแบดแบด เออฉันซื้อใหม่แล้วนะ อืมเออ ฉันทำไมเธอดูเลิกลักอะ อ๋อ เปล่าฉันเลิกลักเพราะว่าไม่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 ฉันไม่ได้เลิกลัก ฉันแค่ตื่นเต้นไปหน่อยกับวันแรกอะเออ อ๋อ เขาไม่รู้หรอกว่าฉันเอาไปอะ เดี๋ยวนั่นเสียงอะไรอะ <laughs> ไม่มีทางหรอก <laughs> ในที่สุดฉันได้กระเป๋าใหม่แล้ว ไม่ต้องขอใครให้ยาก เธอเลิกลักทำไมอ่ะ เปล่านะฉันไม่ได้เลิกลัก ฉันแค่ตื่นเต้นกับวันใหม่ เปล่านี่ นี่หญิงลีฉันรู้ ที่เธอพูดหมดแล้วนะเสียงทะลุมาจากในห้องน้ำเลยถ้าเอาของฉันมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะฟ้องคุณครู และฉันจะให้เธอออกจากโรงเรียนนี้ไปเลย ฉันไม่ได้เอาไปนะ ถ้างั้นฉันเจอผู้ต้องสงสัยฉันจะพาเธอไปที่ห้องประชาสัมพันธ์อย่าได้คิดหนีเลยแหละเดี๋ยวให้คุณครูที่ห้องประชาสัมพันธ์ตรวจเช็คว่าเธออะเอากระเป๋าฉันไปจริงๆไหม ตามมาเดี๋ยวจะได้เห็นดีกันแน่ คุณครูขาหนูพบ ผู้ต้องสงสัยหนึ่งคนค่ะผู้ต้องสงสัยชื่อหญิงลีห้องเดียวกับหนู หญิงลี หญิงลีคาปูชิโน่เอสเปรสโซ่อาราบิก้านะ ไม่ใช่ค่ะ เขาอะค่ะขโมยของหนูไปแน่ๆคุณครูลองตรวจเขาดูสิคะ หนูเปล่านะคะคุณครูโมเดลโกหกค่ะ หนูไม่ได้โกหกนะคะ หนูพูดจริงๆไม่เชื่อคุณครูก็เปิดกระเป๋าดูสิคะเขาลายเหมือนหนูเดะแล้วทำไมของหนูถึงหายไปล่ะคะแล้วหนูอยู่ห้องเดียวกับเขาแล้วหนูอยู่โต๊ะติดกันด้วยค่ะหนูไปเข้าห้องน้ำแล้วเขาก็หยิบกระเป๋าหนูไปแน่ๆเลยค่ะหนูรู้ เพราะหนูได้ยินว่าทำไม อย่างเงี้ยค่ะ หนูได้ยินหมดเลยเพราะหนูเข้าห้องน้ำอยู่ โอเค นี่อะไรหญิงลี เปล่านะคะ เดี๋ยวฉันจะแจ้งผู้ปกครองเธอ ให้มันทราบเรื่องนี้ด้วย ไม่เอานะคะ หนูไม่ทำอีกแล้ว ถือว่าครั้งนี้เป็นคำเตือนแล้วกัน อย่าได้เจอครั้งที่สองนะ ถ้าได้เจอครั้งที่สองฉันเอาเธอไปพบผู้ปกครองแน่ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บายบายนะ จุ๊บ